สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่ในเกม Friday Night Funkin อยู่ใน mod Friday Night Drownin' นะ ถือว่าเป็น mod ที่โอ้โหน่ากลัวนะครับผม โอเคนะขอไปดูปุ่มที่ผมปรับตั้งค่าอะไรก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าผมปรับปุ่มอะไรไปบ้างอันนี้ main score เล่น down scroll นะฮะ control ก็ปกติไปก่อนแล้วกัน โอเค ไป Story Mode ครับ รู้สึกว่าน่ากลัวมาก มี2เพลงนะครับ เบนกับเอสตานะ Expectation กับดาวนินนะ โอเค ไป let's go ว้าว น่ากลัวมาก น่ากลัวจังเลย โอ้ โอ้โห เพลงนี้ เสียงโคตรน่ากลัวเลยฮะ โอ้ยเสียง โอเค ว้าวมันน่ากลัวนะเหมือนน่ากลัวเมื่อกี้เหมือนจะตกใจแต่ไม่ตกใจนะเฮ้ยไปดูเอสตากันนะ Expectation โคตรเร็วเลย โอ้โห เสียงโคตรดังเลย โอ้โห โอ้โหแอปพลิเคชันเวอร์ชันอะไรวะเนี่ย เสียงโคตรดังเลย ร้อยเป๊ะ ถ้าเป็นร้อย โอ้โหเกือบตาย โอ้ มันยากอย่างงี้ โนมันเร็วมากฮะกดไม่แทบไม่ทันเลยก็โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ mod Friday Night Drownin' นะก็มีประมาณนี้นะครับผมน่ากลัวมากเนี่ยนะจริงๆนะครับชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ